ปลดกรมหมื่นชุมพรออกจากราชการ เพราะข่าวลือกบฏ เรื่องที่รัชกาลที่หกทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลตรีพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ออกจากราชการเป็นข่าวใหญ่ที่อย่างกระทันหันนั้น มีกล่าวกันถึงสาเหตุหลายกระแสด้วยกัน หนึ่ง เพราะนายทหารเรือกลุ่มหนึ่งไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารของท่านผู้หญิงเปลี่ยน ภาสกรวงศ์ถนนบ้านหม้อได้พบกับมหาดเล็กของรัชกาลที่หกจนเกิดเขม่นและปะทะคารมกันขึ้น ในการวิวาทนั้นนายเรือโทตอรุสบุญนาคใช้วาจาไม่เหมาะสมโดยพูดทำนองว่าการที่นายทหารเรือได้รับพระราชทานเงินเป็นค่าเดินทะเล ก็เพราะในหลวงเกรงกลัวพวกเขาจะสไตแร้ความซาบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกกระแสหนึ่งจากนายนาวาตรีหลวงเจนจบสมุทอเจือสหนาวิน มีว่านักเรียนนายเรือสองคน คนหนึ่งคือหลวงเจนจบสมุทอเอง เดินผ่านไปทางสนามชัยแล้วเกิดวิวาทกับพวกมหาดเล็กกลายเป็นมวยหมู่ระหว่างนักเรียนนายเรือสองคนกับมหาดเล็กนับสิบมหาดเล็กนำความไปกราบบังคมทูลฟ้องรัชกาลที่หกขณะนั้นทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชจึงเป็นเรื่องต่อมา หม่อมเจ้าหญิงประสงค์สมบริพัตรพระชายาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนนครสวรรค์วรพินิตพระอิสริยยศในขณะนั้นเล่าถึงเรื่องนี้ไปอีกทางหนึ่งว่าต้นปีรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสามสิบเสด็จพระราชดำเนินประพาสทางทะเลมีเหตุนายทหารเรือผู้หนึ่งไปเมาและทำปืนหลวงหายความทราบถึงพระกันก็กริ้วให้ปลดนายทหารเรือผู้นั้นออกจากราชการและโปรดให้กรมหลวงชุมพรออกจากราชการด้วยโดยเหตุว่าครูก็เมาศิษย์ก็เมานอกจากนี้หม่อมเจ้าหญิงประสงค์สมก็ยังเสริมอีกว่าในเวลานั้นเกิดข่าวลือบ้าบ้าว่ากรมหลวงชุมพรจะคิดขบฏถ้าสำเร็จจะให้ทูลหม่อมเป็นพระเจ้าแผ่นดินกรมหลวงชุมพรจะเป็นวังหน้า เรื่องที่พวกทหารเรือเชื่อกันว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่รัชกาลที่หกทรงไม่ไว้วางพระราชหฤทัยในนายพลเรือตรีพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์คือเรื่องข่าวกบฏนี้เองซึ่งเล่ากันในแวดวงทหารเรือว่าเมื่อทรงถูกปลดออกจากราชการแล้วข่าวลือก็ทำท่าว่าจะเป็นข่าวจริงแต่หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าพระอาจารย์ได้ห้ามไว้ซึ่งแม้จะเป็นข่าวลือทางราชการก็มิได้นิ่งนอนใจมีหลักฐานว่าทางกระทรวงนครบาลได้สั่งให้ตำรวจคอยติดตามความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้อยู่ ท่ามกลางข่าวลือรัชกาลที่หกทรงมีพระราชบันทึกถึงเรื่องที่ทรงให้ให้กรมหมื่นชุมพรออกจากราชการโดยตอนหนึ่งทรงระบุว่ากรมหมื่นชุมพรได้ทอดทิ้งการงานทางทหารเรือมากขึ้นเป็นลำดับจนนับว่าไม่มีเยื่อใยอะไรในกองทัพเรือ นอกจากยังคงเป็นหัวโจกของทหารหนุ่มๆบางคนอยู่เท่านั้น และการที่กรมชุมพรไม่ไปทำงานทางทหารเรือเลยแต่ก็คงได้รับเงินเดือนอยู่เต็มที่นั้นนับว่าเป็นตัวอย่างไม่ดีอย่างยิ่งสำหรับนายทหารผู้น้อยผู้ไร้สติ ประการหนึ่งพวกศิษย์พากันเห็นไปเสียว่าครูของตนเป็นคนสำคัญเหลือประมาณอย่างไรรัฐบาลก็ต้องง้อไว้ใช้ อีกประการหนึ่งทำให้พวกหนุ่มตีราคาสูงเกินควรไป คือพากันเข้าใจเสียว่าถ้าเป็นผู้มีวิชาแล้วจะทำงานหรือมิทำก็ต้องเลี้ยง ข้อที่ร้ายคือกรมชุมพรชอบพูดฟุ้งสอร้านต่างๆให้พวกศิษย์ฟังอยู่เนืองๆ ชอบนินทาผู้ใหญ่ทั่วๆไปให้ผู้น้อยฟัง จึงทำให้พวกหนุ่มพากันฟุ้งสอร้านไปเป็นอันมาก ส่วนเรื่องที่ทหารเรือวิวาทกับมหาดเล็กนั้น ทรงบันทึกว่าแท้จริงทรงเพียงให้หลวงอภิรักษ์ราชฤทธิ์ เลขานุการในพระองค์มีจดหมายต่อว่าไปยังผู้บังคับการโรงเรียนนายเรือเท่านั้น มิได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลแต่อย่างใด ส่วนเรื่องที่นายทหารเรือ นายตอรุส พูดจาอวดอ้างในร้านอาหารนั้นทรงบันทึก ผลร้ายขององค์การสอนไม่ดีของกรมชุมพรได้มากระทบหูฉัน คือเมื่อวันที่ สาม เมษายนพระยาราชวังสรรค์ ฉางอแสงชูโต ซึ่งเวลานั้นเป็นผู้บัญชาการเรือกลและป้อม ได้เล่าให้ฉันฟังว่าในการที่ฉันได้สั่งอนุญาตให้จ่ายเงินเพิ่มค่าดิรถเล ซึ่งได้ค้างๆมาหลายปีแล้วนั้น ได้มีนายทหารเรือผู้หนึ่งกล่าวว่าฉันต้องสั่งอนุญาตเช่นนั้นเพราะกลัวว่าถ้าไม่จ่ายพวกเขาจะเอาเรือไปลอยเสียที่ปากน้ำ ซึ่งตีความกันว่าพวกเขาจะสไตแรกอ พระยาราชวังสรรค์ว่าจะไปขออนุญาตทำโทษนายทหารผู้นั้นให้เป็นตัวอย่าง แต่ฉันสารภาพว่าในเวลานั้นฉันยังหวาดหวั่นอยู่ด้วยเรื่องข้าราชการกระทรวงยุติธรรมหยุดงาน เกรงว่าถ้าทหารเรือหยุดงานบ้างจะทำความลำบากมากกว่าอีก
ไปเย็นก็ได้
ความฟุ้งสอร้านต่างๆของทหารเรือหนุ่มๆมีอยู่เป็นอเนกประการ และปรากฏว่ากรมชุมพรแทนที่จะตักเตือนห้ามปราม กลับพอใจส่งเสริมพวกหนุ่มอยู่เสมอ ฉันจึงทำใจว่าต้องให้กรมชุมพรออกจากประจำการเสียคราวหนึ่งเพื่อกำราบให้ละพอยศลง และจะได้เป็นการรักษายุทธวินัยในกองทัพเรือได้ดีกว่าทางอื่น เสนาบดีทหารเรือนั้น แม้ได้รู้เรื่องอวดดีฟุ้งสอร้านต่างๆของพวกศิษย์กรมชุมพรและได้รู้ความบกพร่องของกรมชุมพรอยู่ดีก็จริง แต่ไม่กล้าทำอะไรให้แตกหักลงไปได้เลย เพราะเป็นคนขี้วิตกและขี้เกรงใจ ถ้าขืนทอดทิ้งช้าไว้ฉันเกรงอยู่ว่าความสำเร็จเด็ดขาดและอำนาจในกองทัพเรือจะไปตกอยู่ในมือกรมชุมพร ซึ่งในเวลานั้นยังคงชอบกับกรมหลวงประจักษ์ ซึ่งน่ากลัวอันตรายมาก ทรงบันทึกไว้ด้วยว่าเมื่อทรงกล่าวถึงเรื่องกรมหมื่นชุมพร กับลูกศิษย์ในที่ประชุมเสนาบดีสภาในวันที่ หก เมษายนนั้นนายพลโทสมเด็จพระอนุชาธิราชกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเสนาธิการทหารบกกับนายพลเอกพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นนครชัยศรีสุรเดชเสนาบดีกระทรวงกลาโหมก็เสนอกันว่าควรให้กรมชุมพรออกเป็นกองหนุนเสียคราวหนึ่งเพื่อให้กรมชุมพรเองรู้สำนึกว่าจะนอนกินเงินเดือนอยู่เฉยๆไม่ได้ และให้พวกศิษย์รู้สึกว่าครูมิใช่คนสำคัญเท่าที่เขาทั้งหลายตีราคาไว้ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทรงตัดสินพระราชหฤทัยให้นายพลเรือตรี พระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ออกจากราชการทหารเรือในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่